สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน คลิปนั้น กลับกล้อง ไม่ได้กลับกล้อง มาตัดไม้ไผ่ไปทำโรงเรือนมุงสแลม ปลูกดอกไม้ครับ นี่ใหญ่ๆนะครับ ลืมเอากระดาษเม็ดมาครับ นี่ใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวจะลงไปตัดนะครับ ไปกันครับ ยางครับ ยางได้น้อยนะครับ เพราะว่าใบร่วงแล้ง ไม่เต็มถ้วยครับ ยาง มันจะตัดได้ไหมครับเนี่ย ต้นใหญ่ๆนะ ลืมเอาตลับเมตรมาครับ ตัดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาขนกลับ ลืมเอาตลับเมตรมาครับ นี่ไม้ไผ่ครับ ต้นใหญ่ๆเลยครับ บ้องใหญ่ๆเลยครับ ตรงนี้ ตรงข้างนอก ตรงนี้ก็ได้ โอ้ มีหนามนะครับ ไผ่กิมซุงมีหนาม เดี๋ยวลองตัดดูครับ ต้นนี้ ต้นนี้แหละ ใหญ่ดีครับ ไม่ว่าตัดได้ พา มีดพาเนี่ย เอายาว ยาวประมาณ 2 เมตรครับ หนามากครับเนี่ย หัวมีดไม่บาง ดิน เอาไปทำโรงเรือน ธรรมชาติ ดอกไม้ครับ ใหญ่มากครับต้นนี้ ตัดไว้ก่อน แล้วก็เอาตลับเมตรมาวัด แข็งมากครับ ยอดเลย จะหักไปทางไหน ล้มหรือเปล่า นี่จะลงได้ไหมหนัก ใหญ่ครับ จะทำยังไงจะลง ใหญ่มาก ใหญ่มากครับ ไม่ลง ตัดไม้มางัดออก ไม่งั้นจะลงครับ ไม่ธรรมดานะครับ ไม้มันใหญ่ครับ ใช้รถไถนะครับลากลงแบบนี้ ไม่ได้ <laughs> โอ้ หนักจริงๆครับ ลำต้นมันตรง ไม่ได้ ลงมาแล้วครับ เราต้องลากลงครับคราวนี้ เราต้องลากไปตรงนู้น นี่ครับ ตัดขาดแล้ว ได้แล้วครับ <laughs> ตัดได้แล้วครับ มาตัดเอาต้นนี้ ส่วนต้นนั้นยัง เอาไปทำเสาครับ นี่ โอ้ ยาวครับ เอาไปทำเสา ต้นนั้นเดี๋ยวค่อยเอานะครับ ไป เดี๋ยววัดตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัดอีกรอบหนึ่ง ทำเสา สงสัยจะได้สองต้นนี่แหละ ไปแล้วครับ แล้วท่อนหนึ่ง ใหญ่เลย เป่งเลย ได้แล้วครับ หนึ่ง ได้แล้วครับ ต้นใหญ่ๆเลยครับนี่ ทำเสา 2 เมตรกว่าๆก็พอแล้ว แสลมครับ 2 เมตรกว่า ไปแล้วครับ นี่แหละ ส่วนต้นนั้นไม่รู้ได้ไหม ได้แล้วไม้สวยๆครับ วันนี้ เอาไปทำเสามุงแสลมครับ ตัดสองต้น ได้ นี่นะครับ เอาไปทำโรงเรือนปลูกดอกไม้ครับ เอาแบบธรรมชาติหน่อย ต้นนี้น่าจะได้ง่ายอยู่ แต่ต้นข้างในยังไม่ได้ครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ฝากติดตามด้วยว่าจะเป็นโรงเรือนไหม <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย